มาถึงวันสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-23 นะครับวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายได้ฤกษ์ปิดฉากกันแล้วนะครับสำหรับในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับ เกมนัดสุดท้ายไม่มีอะไรต้องลุ้นนะครับลงสนามให้ครบตามโปรแกรมไม่ว่าจะชนะเสมอแพ้ ก็อยู่ในอันดับที่5นะครับรับโควต้าสิทธิ์เข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลยูโรป้าลีกในฤดูกาลหน้านะครับเราจะเปลี่ยนการดูฟุตบอลจากวันอังคารพุธไปเป็นวันพฤหัสนะครับก็ลองบรรยากาศใหม่ๆนะครับแล้วก็อาจจะเป็นฤดูกาลนะครับที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการความเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนัดนี้แม้ว่าจะดูเผินๆนะครับอาจจะ ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับการไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในค่ำคืนนี้แต่ถ้าอยากจะแนะนำนะครับให้ดูเกมนี้ให้สนุกมันมีวิธีการดูอยู่หลายข้อเหมือนกันนะครับเอาไล่กันตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับเกมนี้นะครับถ้าอยากจะดูสนุกก็อยากให้จับตาดูนะครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับจะจัดทีมนะครับตัวผู้เล่นตัวจริงกันยังไงแบบไหนนะครับเพราะว่ามีนักเตะหลายๆรายนะครับที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงเล่นนะครับและนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบนะครับที่สำคัญที่เราจะได้เห็นนักเตะหลายๆคนนะครับลงมาเล่นในระบบใหม่ๆนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้เอามาใช้เราอยากจะเห็นคนอื่นบ้างนะครับที่มาทดแทนตำแหน่งกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแล้วศักยภาพจะออกมาแบบไหนตรงจุดนี้ก็น่าสนใจติดตามเช่นเดียวกันนะครับข้อ2นะครับก็ยังเชื่อได้ว่าหลายๆคนนะครับอาจจะมาจับตาดูระบบการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเองใช้ 4-3-3 มานะครับในระหว่างฤดูกาลใช้ 4-4-2 4-4-2 แบบเข้าหลามตัดอะไรก็เยอะแยะต่างๆมากมายแล้วเพิ่งมาค้นพบสูตรนะครับที่ลงตัวในช่วง 10 นัดสุดท้ายของฤดูกาลเพราะฉะนั้นนะครับมันดูกันว่าเป็นไปได้ไหมนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับโดยเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นจะเล่นระบบ 3-5-2 ตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยหรือเปล่านะครับเพราะนั่นอาจจะเป็นระบบใหม่นะครับที่ลิเวอร์พูลอาจจะเหมือนกันนะครับเอามาใช้ในฤดูกาลหน้าหรือไม่นะครับมาดูกันว่าการวางแผนแบบนี้นะครับเจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะไม่มีเกมอะไรที่จะทดสอบได้สนุกสนานได้เท่ากับเกมนี้นะครับเกมที่มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงการใช้สูตรต่างๆที่มีแล้วยังไม่เคยได้นำมาใช้อาจจะถูกนำมาทดลองใช้ในเกมนี้ก็เป็นไปได้นะครับถ้าหากเจอคล็อปใช้จริงๆมันก็อาจจะเป็นเกมที่น่าสนใจและติดตามซึ่งเราอาจจะเอามาวิเคราะห์กันแล้วก็อาจจะเอามาคาดหมายกันนะครับสำหรับฤดูกาลหน้าได้เหมือนกันนะครับข้อที่3เลยนะครับก็คือ เกมนัดนี้นะครับเราอาจจะได้ชมนะครับเกมการแข่งขันของนักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนเป็นนัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการนะครับเกมที่แล้วมันเป็นเกมที่เล่นในแอนฟิลด์นัดสุดท้ายแต่นัดนี้คือของจริงแล้วครับเราจะได้เห็นเจมส์มิลเนอร์นะครับอเล็กออกเล็กชัมเบอร์เลนนะครับแล้วก็โรแบร์โตฟีมิโน่นะครับลงสนามในเกมนี้ค่อนข้างแน่นะครับเพราะว่าจะเป็นโอกาสที่เขาลงเตะอำลาอย่างเป็นทางการนะครับและที่สำคัญเลยก็คือเราน่าจะได้เห็นอาตูเมโลนะครับลงเล่นด้วยเช่นเดียวกันอย่าลืมว่าอาตูเมโลยังไม่เคยได้เล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับและเขาเองก็ปรารถนาที่ตัวเองอยากจะมีส่วนร่วมนะครับกับเพื่อนร่วมทีมในบรรยากาศของเกมพรีเมียร์ลีกก่อนที่เขาจะย้ายกลับไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับและก็เชื่อเช่นเดียวกันว่ามีหลายๆคนนะครับอยากจะเห็นฝีเท้าของเมโลจริงๆในช่วงที่หายจากอาการบาดเจ็บและฟิตสภาพร่างกายกลับมาแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับเราจะได้รู้กันสักทีว่าจริงๆแล้วนะครับอาตูเมโลนี้จะเป็นดีลที่ล้มเหลวที่สุดยังไงนะครับฝีเท้าของเขาจริงๆแล้วมันเป็นยังไงน่าจะอยากจะเห็นแล้วมันลุ้นกันว่าถึงจะให้โอกาสเขาลงเล่นนะครับสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับเพราะที่ผ่านมาเราได้เห็นอาตูเมโลในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับนัดที่แพ้ต่อนาโปลี4-1ในช่วงเดือนประมาณเดือนตุลาคมเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเองก็ยังไม่เลยรู้ว่าการที่ยืมตัวเขามานั้นจริงๆแล้วเขาเป็นนักเตะประเภทไหนนะครับ อย่างสุดท้ายเลยนะครับที่น่าสนใจกับการชมเกมนัดนี้ก็คือจับตาดูนักเตะที่มีรายชื่อนะครับโผล่มาเป็นข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์วอร์ดพราวนะครับกัปตันทีมจอมวางบอลแม่นยิงฟรีคิกดีนะครับที่มีหลายคนมองว่าวอร์ดพราวนี่ก็น่าสนใจนะครับถ้าหากทีมจะตกชั้นไปแล้วแต่ลิเวอร์พูลน่าจะดึงมาใช้งานหรือมาสร้างประโยชน์อะไรได้บ้างเหมือนกันนะครับและอีกคนหนึ่งที่กระแสกำลังมาแรงมากก็คือโรเมโอ ลาเวียนะครับมิดฟิลด์วัยแค่19 ปีชาวเบลเยียมของเซาท์แฮมป์ตันซึ่งตกเป็น